สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะพาไปดูเทคโนโลยีสมัยคุณปู่เป็นแฟนกับคุณย่านะครับ สำหรับห้องนี้นะครับก็เป็นห้องของคอมเพรสเซอร์ที่ใช้กับระบบแอร์นะครับระบบ air condition นะครับ ก็จะเห็นว่า เทคโนโลยีมีความแปลกตานะครับ อันนี้นะครับเกจหรือเครื่องมือวัดต่างๆนะครับตรงนี้ก็ เป็นอะไรไม่แน่ใจนะฮะ มีมอเตอร์ขับตรงนี้น่าจะเป็น Heat Exchanger หรือเปล่า นะฮะ ก็เป็นระบบ chiller นะฮะน่าจะเป็นระบบ chiller ก็เป็น Heat Exchanger นะครับ ตรงนู้นก็เป็น Panel Control ต่างๆเราพาไปดูไกลๆ อันนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีของรัสเซียนะครับอันนี้ก็เป็นตู้ไฟสามร้อยแปดสิบนะครับ อันนี้ก็เป็น ไม่รู้อะไรนะภาษารัสเซียนะครับ ภาษารัสเซียอ่านไม่ออกนะครับ อ่าอันนี้ก็ มอเตอร์ขับอันนี้ก็คือเหมือนกับ เป็น คอมเพรสเซอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจตรงนี้ก็ เป็นตัวระบายความร้อน อันนี้ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือคอมเพรสเซอร์ของยี่ห้อ Quincy นะครับก็ รุ่นนี้ก็จะเป็น ใช้มอเตอร์สมัยใหม่นะครับมอเตอร์ standard สมัยใหม่ นะครับที่เราคุ้น แล้วก็เคยเห็นกันทั่วๆไปนะครับ ส่วนไฮไลท์นะครับของตรงนี้นะครับที่บอกว่าจะพามาดูเทคโนโลยีสมัยคุณปู่กับเป็นแฟนจากคุณย่าก็คือตัวนี้นะฮะมอเตอร์ตัวนี้นะฮะ ก็ เป็นมอเตอร์ที่เก่าจริงๆนะฮะขับคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ ของเครื่องทำความเย็นนะครับ ทีนี้ลองแอบดู nameplate นิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่ามอเตอร์ตัวนี้นะฮะก็คือ เดลต้าทับ star สองร้อยยี่สิบทับสามร้อยแปดสิบนะครับห้าสิบเฮิรตซ์ พิกัดกำลังก็เท่าไหร่เนี่ยน่าจะจะเจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์นะครับตรงนี้ ซึ่งแอดมินเองก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ มอเตอร์แบบนี้นะฮะ โบราณจริงๆเก่าจริงๆนะครับ อันนี้ยังใช้งานได้อยู่ฮะอันนี้คือแผง control นะฮะตู้ control ยังใช้งานได้นะครับไม่ใช่ว่าเก่าแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้นะฮะ หน้าตาโดยทั่วไป แอดมินก็บอกเขา นะฮะ บอกกับคนควบคุมเครื่องจักรห้องนี้ก็บอกว่าถ้ามันเสียเมื่อไหร่นะ ถ้าจะขายขอให้บอกนะครับแอดมินจะ เก็บ เอาไปทำเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับทำเป็น museum ไฟฟ้านะครับ ก็จะทำร้านกาแฟแล้วก็ อีกมุมหนึ่งก็คือเป็นห้อง training ของระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีเทคโนโลยีแต่ละ รุ่นแต่ละสมัยเอามาโชว์ให้คนเก่าๆได้ศึกษากันก็คือเป็น museum and cafe นะครับ นั่นคือฝันเล็กๆหลังจากเกษียณนะครับ